ลูกนี้แม่น้องเนยไม่กระโดดครับ19-18น้องคิวเสิร์ฟ เหนื่อยบนน้อเสิร์ฟ น้องคิวครับเสิร์ฟต่อเสิร์ฟดี บอลอยู่ที่น้องเนยข้ามมาไม่ข้ามครับแม่ อีกแต้มเดียวครับ อีกแต้มเดียว20-18น้องคิว เสิร์ฟมาดีบุผา ข้ามมาแล้วก็ออกครับมา ท่างัดลูกนี้ครับของน้องใหม่โอ้โหสุดยอดเลยครับ ไปเสิร์ฟต่อครับน้องคิว เสิร์ฟดี น้องบุผาครับยกมาบอลสองข้ามมาคุณลัดข้ามไปแล้วยกมา อ้าวไม่ให้เสียงนะครับ ระวังน้องใหม่ครับบุผาครับ17-18ต้องเปลี่ยนตัวครับ โอ้ยแม่เอาน้องเนยลงมาครับ แม่ที่อื่นเขาเอานักกีฬาลงมานี่เสียงปรบมือนี่น้องเนยลงมานี่โอ้โห อ้าวลง แม่ เอาใครออกแล้วก็เอาบุผาครับลงมาใหม่ น้องบุผาครับลงมา น้องคิวครับได้เสิร์ฟต่อ น้องคิวเสิร์ฟมาดีบอลหนึ่งเราไม่ได้บอลสองครับบุผาข้ามมาน้องฝน น้องรัดข้ามมาแล้วลูกนี้ มา ไปสบตากันครับสบตากันเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องครับน้องคิวครับเสิร์ฟต่อ15-18บอลหนึ่งบอลสองเชอรี่ข้ามมาน้องพลอยข้าม นะครับนี่แหละเห็นโอ้โห ก็ถือว่ายังนำอยู่นะครับทางด้านฟิตนะครับ18-12น้องคิวเสิร์ฟดี บอลแรกบอลสองทันไหมยังได้โอ้ยแต่แม่ โอ้โห อย่างว่าครับมาได้ลงมาเล่นนี่ก็ถือว่าบุญตาแล้วครับ โอ้ อย่างว่าไม่ใช่นักกีฬาอาชีพครับแม่เล่นได้แค่นี้นี่ก็ถือว่าสุดๆแล้ว ลัดข้ามไปยกอะไรเร็ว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  ก็ถือว่าก็คุกกี้สุสีครับก็แต้มยังไม่ห่าง ช่วงนี้เรามีเพลงใครโยกโยกก่อนซ้อมโยกไปก่อนเลยครับ แล้วก็อ้ามา แต้มตามมาเรื่อยๆครับตามมาติดๆ เสิร์ฟดีบอลหนึ่งลองไม่ได้ น้องใหม่ครับข้ามมาน้องพลอยยกให้กับรัชนี ข้ามไปอ้าวตีผิดลูกนี้ มา โอ้น้องเชอรี่ครับ น้องคิวครับเสิร์ฟ บอลแรกบอลสองยกใครจะเล่น น้องเชอรี่ข้ามมาน้องพลอยครับข้ามไป จุดพวดเอาแล้วก็มา น้องใหม่ครับเสิร์ฟ เดี๋ยวตัวครับ เอาแล้วไหนใส่เสื้อไปแล้วต้องลงกันหมดแล้วครับพี่อุ้มบอกไม่ลงไม่ได้ครับนักกีฬาห้ามลงครับ เสิร์ฟด้วยน้องคิว น้องคิวเสิร์ฟมา เสิร์ฟดี รับเข้ามา ยกเลยข้ามไปแล้วส่ง แล้วใครจะเล่นใครได้หลัง ให้กับ บรรดาพนักงานได้ชมครับ เสิร์ฟไปเลย ตรงนี้บนที่สองเข้าไป ลงเลยใครครับอีก รับข้ามไปบอลหนึ่งบอลสองข้ามไป เสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟดี ทีนี้ไม่ผ่าน ช่วยใส่ช่วยนาฬิกาด้วยครับ ถอดนาฬิกาออกนิดนึง ช่วยถอดนาฬิกาออกนิดนึงครับนาฬิกาเดี๋ยวมันชำรุดไฟฟ้ามันไม่คุ้มครับ ขอบคุณครับนักกีฬาที่ลงทำการแข่งขันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแหวนหรือว่านาฬิกาต่างๆครับถอดได้ถอดเลยครับ พร้อมครับ ฟังเสียงนกหวีดเสร็จแล้ว เปลี่ยนผ้าครับอย่าเล่นครับ ก็ถือโอกาสแม่ ขอเวลานอก และขอเวลานอกขอเวลาด้วยครับ ได้เสิร์ฟต่อครับบุผา เสิร์ฟดี ยังอีกครับยังอีกยังไม่ขอเวลานอกอีกครับออฟฟิศ แต้มนำไปเยอะแล้วยังไม่ขอเวลานอกอีก ไปแล้วมา โหโตจังหวะเดียวกลับไป ยกมาลูกนี้ออกครับ ต้องเบรกขอเวลานอกครับ 14-9ครับเปลี่ยนตัว เสิร์ฟมา น้องแตงโมข้ามไป ยกสวยครับลูกนี้ให้กับน้องเพชรยอดลูกนี้มา หมายเลข28ครับลงไปใหม่ น้องแป้ง เสิร์ฟลูกนี้ วันนี้ผิดฟอร์มครับเวลาเหนื่อยๆหมูเด้ง ตามตอนนี้10-5ทันไหม ไม่ทันครับ